สวัสดีครับชาว TikTok ทุกท่านครับคล็อปโอเค ลูกทีมปรับการเล่นครึ่งหลังนะครับผมวันนี้ลิเวอร์พูลมาเองเลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปครับเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลเผยว่าพอใจกับการปรับปรุงผลงานในครึ่งหลังของลูกทีมครับหงแดงนะเมื่อคืนเปิดบ้านแซงชนะฟูแล่มไปสองประตูต่อหนึ่งครับในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยเกมที่สองจะลงสนามวันที่ยี่สิบสี่มกราคมนี้นะครับก็มันยากสุดๆเลยนะครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับครึ่งแรกพวกเราสร้างปัญหาให้กับตัวเองครับพวกเขาป้องกันได้รัดกุมมากๆและพวกเราต้องเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังซึ่งเด็กๆทำได้ดีมากครับกุนซือชาวเยอรมันเผยกับสกาย sports นะครับผมแล้วเขาก็ยังได้ร่ายยาวอีกว่าพวกเขามีโอกาสสวนกลับแบบจะแจ้งจากนั้นพวกเราครองเกมทำประตูได้และทุกๆอย่างดูดีไม่ใช่เกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดแต่พวกเราคือมนุษย์มันช้าเกินไปและพวกเราต้องเปลี่ยนมันจากนั้นเป็นเกมที่ดีและแฟนบอลอยู่กับเราไปตลอดรอดฝั่งก็แค่ไม่สามารถทำให้พวกเขาส่งเสียงเชียร์ได้มากกว่านั้นแต่ครึ่งหลังเป็นผลงานที่คู่ควรกับหงแดงลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับผมและคล็อปก็ยังกล่าวอีกว่าฟูลแลมเป็นทีมที่ดีมากๆครับคุณมาเล่นเกมบุกที่งดงามกับพวกเราได้หรือไม่ไม่เพราะหลังจากนั้นพวกเราจะสวนกลับใส่คุณมันจะเป็นเกมเปิดและพวกเราอยากผ่านไปเล่นรอบชิงชนะเลิศถ้าหากเราทำผลงานที่ดีได้ผลการแข่งขันก็จะเป็นไปตามนั้นหากไม่ก็ขอแสดงความยินดีกับฟูลแลมที่ผ่านไปเล่นรอบชิงชนะเลิศนะครับผมสรุปง่ายๆเลยก็คือคล็อปก็บอกแล้วครับทีมไหนมาเจอลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ครับไม่สามารถเปิดเกมรุกใส่พวกเขาได้ครับเพราะว่าพวกเขาจะสวนกลับอย่างดุเด็ดเผ็ดมันนั่นเองนะครับผมมันก็แค่ยกแรกครับเราก็ต้องรอดูยกที่สองต่อไปครับพอยกที่สองเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแลมนะครับผมสกอร์นี้ยังบอกเลยครับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ